สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Modern Law Academy ค่ะ วันนี้เราจะมาต่อกันที่มาตรา หนึ่งห้าแปด ถึงมาตรา หนึ่งหกศูนย์ ของประมวลกฎหมายอาญาค่ะ มาตรา หนึ่งห้าแปด ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานทำให้เสียหาย ทำลาย ซ่อนเร้น เอาไปเสียหรือทำให้สูญหาย หรือทำให้ไร้ประโยชน์ ซึ่งทรัพย์หรือเอกสารใดอันเป็นหน้าที่ของตน ที่จะปกครองหรือรักษาไว้ หรือยินยอมให้ผู้อื่นกระทำเช่นนั้น ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีและปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท การกระทำของมาตรานี้คือการทำให้เสียหายทำลาย ซ่อนเร้นเอาไปเสียหรือทำให้สูญหายหรือทำให้ไร้ประโยชน์ค่ะ มีความหมายเช่นเดียวกันกับมาตรา หนึ่งสี่หนึ่ง และมาตรา หนึ่งสี่สอง จุดสำคัญคือคำว่าเอาไปเสีย อาจเป็นการเอาไปชั่วคราวไม่ถึงกับการเป็นการเอาไปในลักษณะตัดกรรมสิทธิ์อย่างลักทรัพย์ก็ได้ค่ะ ตามฎีกาที่ สองเจ็ดเก้าทับสองห้าศูนย์สาม แต่การเอาไปเลยในลักษณะตัดกรรมสิทธิ์อย่างลักทรัพย์ก็เป็นการเอาไปเสียด้วยเช่นกัน การกระทำของจำเลยจึงอาจผิดทั้งมาตรานี้และก็ผิดทั้งมาตรา สามสามสี่ ด้วยค่ะ ถือเป็นการกระทำกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบท เทียบฎีกาที่ สองหนึ่งสี่ห้าทับสองห้าสามหนึ่ง ค่ะ และคำว่าปกครองหรือรักษา อาจจะไม่ถึงขนาดเป็นการครอบครองตามมาตรา หนึ่งสี่เจ็ด ก็ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เสมียนศาลทำหน้าที่เก็บรักษาสำนวนความได้รับแต่งตั้งเป็นกรรมการปลดเผาสำนวน เอาแสตมป์ฤชากรในสำนวนไปผิดตามมาตรานี้ค่ะ หากพฤติการเป็นการครอบครองผิดมาตรา หนึ่งสี่เจ็ด ไม่ผิดมาตรานี้ เช่น ตำรวจเบิกปืนมาใช้ในราชการแล้ว ยักยอกปืนนั้นไปเสีย ผิดมาตรา หนึ่งสี่เจ็ด ไม่ผิดมาตรา หนึ่งห้าแปด ค่ะ ส่วนเอกสารนั้นต้องเป็นเอกสารที่เจ้าพนักงานปกครองหรือรักษาไว้เท่านั้น เช่น เสมียนสรรพากรอำเภอมีหน้าที่เก็บภาษีอากรและรักษาต้นขั้วใบเสร็จ แต่ฉีกต้นขั้วออกไปแล้ว เอาต้นขั้วและปลายขั้วใหม่เข้าแทนที่เพื่อยักยอกเงินภาษี ผิดมาตรานี้ค่ะ เพราะเป็นการทำให้เสียหายทำลายเอกสารที่ตนปกครองรักษา ตามฎีกาที่ หนึ่งศูนย์สี่หกทับสองสี่เจ็ดเก้า หากเป็นเอกสารอื่นๆที่ไม่มีหน้าที่ดังกล่าว การทำให้เสียหายทำลายหรือเอาไปเสียผิดตามมาตรา หนึ่งแปดแปด แต่ไม่ใช่ตามมาตรานี้ค่ะ องค์ประกอบภายในของมาตรานี้คือเจตนาธรรมดาเท่านั้น ไม่ต้องมีเจตนาพิเศษด้วยค่ะ เช่น จำเลยเป็นกรรมการปลดเผาสำนวน เอาแสตมป์ฤชากรที่ฉีกไปจากสำนวน ที่ต้องปลดเผาไป การกระทำของจำเลยเป็นความผิดตามมาตรานี้ค่ะ มาตรา หนึ่งห้าเก้า ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ดูแลรักษาทรัพย์หรือเอกสารใด กระทำการอันมิชอบด้วยหน้าที่ โดยถอนทำให้เสียหายทำลายหรือทำให้ไร้ประโยชน์ หรือโดยยินยอมให้ผู้อื่นกระทำเช่นนั้น ซึ่งตราหรือเครื่องหมายอันเจ้าพนักงานได้ประทับหรือหมายไว้ที่ทรัพย์หรือเอกสารนั้นในการปฏิบัติการตามหน้าที่ เพื่อเป็นหลักฐานในการยึดหรือรักษาสิ่งนั้น ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินห้าปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ผู้กระทำตามมาตรานี้คือเจ้าพนักงาน ที่มีหน้าที่ดูแลรักษาทรัพย์หรือเอกสารใด การกระทำคือถอนทำให้เสียหาย ทำลายหรือทำให้ไร้ประโยชน์ วัตถุแห่งการกระทำคือ หนึ่ง ตราหรือเครื่องหมาย ที่เจ้าพนักงานได้ทำไว้ สอง ซึ่งจำกัดเฉพาะเป็นตราหรือเครื่องหมายที่ทำไว้ที่ทรัพย์หรือเอกสารที่เจ้าพนักงานมีหน้าที่ปกครองรักษา และ สาม ตราหรือเครื่องหมายนั้นเจ้าพนักงานได้ประทับหรือหมายไว้เพื่อเป็นหลักฐานในการยึดหรือรักษาสิ่งนั้น จะผิดได้ต้องครบองค์ประกอบทั้งสามประการ องค์ประกอบภายในคือเจตนาธรรมดาตามมาตรา ห้าสิบเก้า เท่านั้น รวมทั้งรู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบความผิดด้วย เช่น รู้ว่าเป็นการกระทำอันมิชอบด้วยหน้าที่ หากไม่รู้ถือว่าขาดเจตนากระทำความผิดค่ะ มาตรา หนึ่งหกศูนย์ ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน มีหน้าที่รักษาหรือใช้ดวงตราหรือรอยตราของราชการ หรือของผู้อื่นกระทำการอันมิชอบด้วยหน้าที่ โดยใช้ดวงตราหรือรอยตรานั้น หรือโดยยินยอมให้ผู้อื่นกระทำเช่นนั้น ซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ผู้กระทำตามมาตรานี้คือ เจ้าพนักงานที่มีหน้าที่รักษาหรือใช้ดวงตราหรือรอยตราของราชการหรือของผู้อื่น การกระทำคือใช้ดวงตราหรือรอยตรานั้นค่ะ เช่น เจ้าพนักงานป่าไม้ประทับตรา ก็คือใช้ดวงตราหรือรอยตรา และทำบัญชีอนุญาตให้ชักไม้ ที่ตัดผิดพระราชบัญญัติป่าไม้ มีความผิดตามมาตรา หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหกสอง และ หนึ่งห้าเจ็ด เป็นกรรมเดียวหลายบท ลงโทษมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ซึ่งเป็นบทหนักที่สุดค่ะ ตามฎีกาที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งทับสองห้าสองสี่ หรือกระทำโดยยินยอมให้ผู้อื่นกระทำเช่นนั้น ก็ถือเป็นความผิดค่ะ เช่น เจ้าพนักงานบำรุงป่าได้รับมอบหมายให้รักษาดวงตายอมให้ผู้อื่นใช้ดวงตรานั้น ประทับไม้เคลื่อนที่เกินใบอนุญาต ถือว่าผิดตามมาตรานี้ค่ะ ตามฎีกาที่ หนึ่งเจ็ดสามหกทับสองห้าสองสาม ส่วนคำว่าอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย ก็เป็นพฤติการประกอบการกระทำไม่ใช่ผลของการกระทำ ถ้าไม่มี ก็ไม่เป็นความผิดไปเลยค่ะ ตามมาตรานี้ สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ